ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดกบนะครับนี่ เห็นบ่ นี่เรียบร้อยครับ หนึ่งหลังนี่เบ็ดกบ เห็นบ่ เชือก นี่หลังที่สองครับ ใส่ใกล้กันเลยครับนี่ ใส่เบ็ดกบครับนี่ หมายนี่เป็นตามีครับนี่ โคตรงามเลย หมายป่าอ้อย นี่เป็นตามีกบครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิใส่ ตอนนี้ใส่ได้สามหลังครับ นี่หนึ่ง สอง แล้วก็เป็นพูนอีก ใส่หนึ่งหลังอยู่พูนบ่ยังไกลครับ แล้วสิไปใส่น้ำพุ้นครับ จักอีกสักสองสามหลัง ก็ใส่เบ็ดปลานำครับนี่ มีจีซอนครับ เอ้า จีซอน โอ้นี่ ใส่ละจีซอน ใส่เบ็ดปลานำครับ จีซอนก็ใส่เบ็ดปลาค่อ ขี้ซอยนี่ก็ใส่ปักเบ็ดไปตามนาครับ เพราะว่านาเห็นปลามันหลายดีครับ ก็สิลองปักๆ เบิ่งครับ ปักหน้าหนาว หน้าลมหนาวมานี่ ใส่เบ็ดกบนำครับ ทั้งปักเบ็ดปลา ปักเบ็ดกบครับ ครับพี่น้องครับ ก็สิไปปักต่อครับ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันตอนเช้าๆ ครับ มาเบิ่งเบ็ดกบใส่ครับ หนึ่งหลังครับ หลังกอไผ่ ไปลุ้นไปลุ้นครับ จักสิหมานบ่พี่น้อง หลังกอไผ่ หลังกอไผ่ พี่น้องครับ หลังแรกมาเงียบกริบเสย เดี๋ยวใส่เบ็ดปลาไว้นำครับ ใส่เบ็ดกบไว้สี่หลังครับ นี่หลังแรก เดี๋ยวอีกสามหลังครับ แล้วก็เบ็ดปลาอีกสี่หลังครับ เป็นปลาค่อนะครับ ใส่เหยื่อจีซอนสองหลัง จิ้งหรีดหนึ่งหลัง กับเหยื่อเขียดหนึ่งหลังครับ เดี๋ยวสิไปรอลุ้นนะครับ ถ้าบ่ได้กบอาจสิได้ปลาครับ มั้ง บ่รู้ครับ บัดนี้ก็เบิ่งหลังต่อไปครับ นี่ บัดนี้เบิ่งหลังต่อไปครับ คนละหมายเท่านี้ครับ บ่แม่นหมายนี้ครับ น้องครับ มาเบิ่งสองหลังนี้ครับ ว่าสิติดบ่ เอ้า สองหลังนี้คือเหยื่อหาย เอ้า เหยื่อหาย หลังนี้เหยื่อหล่อน ฮอยตีนหยังวะ คือฮอยตีนหนูนี่ไหมพี่น้อง เอ้า ฮอยตีนหยังวะเนี่ย ฮอยตีนกบ หรือฮอยตีนหนู หลังนี่ฮอยกินครับนี่ ฮอยตีนหยังบ่ฮู้ น้อยๆ ตีน นี่ฮอยตีนน้อยๆ เห็นปะ ฮอยตีนหยังบ่ฮู้ดอกครับ ฮอยกินเหยื่อขี้สะลอยนะ เบ็ดปลาหลังแรกเรียบร้อยครับนี่ ได้ปะ นี่เบ็ดปลาหลังแรกครับ ไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ ครับ หลังแรกครับเบ็ดปลา แนมเห็นโตปลาบ่ ผมแนมเห็นในสายตา ผมแนมเห็นโตปลาเลย นี่ ตัวดำงามอยู่ครับ ไปครับ เก็บครับ นี่สิหลุดแล้ว ติดเข้ามุมแก้มปาก หนัก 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 เฮ้ย ใส่งามดีนี่พี่น้อง ใส่งาม ใส่งาม อู้ ใส่สวย ใส่ไว้มื้อวานบ่ได้เก็บมายามนะครับ คืออยู่ตัวละเหยื่อหมู่นี้ ครับพี่น้องครับ กะสิเก็บก่อนครับ ปลาตัวนี้ ครับพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้เหยื่อเขียดครับ บางหันเหยื่อจิ้งหรีดครับ ใช่ปะ หลังเหยื่อเขียด ใส่ไว้แถวนี้แหละ โอ้ นี่ เอ้า เบ็ดงอไปอย่างแฮงพี่น้อง เอ้า บัดนี้ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่นี่ หูย ได้วะ ตะขออยู่ได้วะ แม่นหลุดแล้วบ่ อู้ ขนาดมันบ่มีหญ้าให้พัน ยังพันได้อะน้อง คิดเบิ่ง หญ้ามาแต่ใดวะ โห เรียบร้อยตัวพี่น้อง หลุดจ้อย เหยื่อเขียดกะหมานเด้พี่น้อง แต่หลุดละ บ่ได้มายามยามคืนครับนี่ ไม่หลุด นี่ พี่น้องครับ กะวันนี้มันบ่ลงนะครับ มันมีหญ้าครับ มันก็เลยหลุดครับ พุ่นไปเบิ่งอีกสองหลัง พุ่นเหยื่อจีซอนครับ เบิดจ้อย พี่น้องครับ เบ็ดกบหลังนี่ ฮอยกินเหยื่ออยู่ครับนี่ มันปล่อยหางไว้อย่างยาวเลย ปล่อยหางไว้อย่างยาว มีฮอยตีนเหมือนเดิม ฮอยตีนหน่อยๆ ฮอยตีนหยังวะ ฮอยตีนหนูบ่วะ มันเป็นทางหนูหน่อยๆหรือเปล่า จักดอก บ่แม่นดอกวะ หนูยังสิกินขี้สโลย อันนี้เบ็ดไผบ่ฮู้ครับนี่ เห็นแต่มื้อวานน่ะ ติดปลาแต่มื้อวานน่ะ ใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งนะครับนี่ เบ็ดนี้ เบ็ดนี้ใส่เหยื่อปลาเข็งนะครับ บ่แม่นเบ็ดผมครับ เห็นติดปลาแต่มื้อวานน่ะ บ่มีคนมาเอาบ่เทื่อ เบิ่งพี่น้อง โยมยุบยับยุบยับอยู่ ไปเบิ่งพี่น้องครับ ไปเบิ่งเบ็ดปลาผมสองหลังอยู่ทางพุ่นครับ สองหลังสุดท้ายแหละ ครับ หลังนี้เหยื่อหล่อนครับ เหยื่อจีซอน เหยื่อหล่อนเสยวะ นี่ช่องน้ำไหลครับ บู้นั่นน่ะ ปลาคอ ปลาคอใหญ่ เอ้ย บ่ใหญ่ดอก ตัวมันงาม เหยื่อหล่อนเสย นี่ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เต็มเลย ไปเก็บกันครับ เหยื่อนี่ เหยื่อนี่จีซอนคือกัน โอ้ หลุด ฮอยปลามันกินครับ เหยื่อจีซอนหลังนี่ นี่ฮอยลากเข้าไป มันยานี่ อุ้ย มันท่อน้ำไหลอย่างสวยเลยนี่ วันนี้ สวยจัด ใกล้ๆกันครับ เหยื่อจีซอน เหยื่อจีซอนหลุดหนึ่ง หล่อนหนึ่ง เหยื่อจิ้งหรีดได้หนึ่ง เหยื่อเขียดหลุดครับ ครับพี่น้องครับ กะเบ็ดกบก็บ่ได้กบพอโตครับ ครับพี่น้องครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ